ชึบฮึบเจอคนมับมาโอ้โอ้เดี๋ยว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 โอ้เดี๋ยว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 โอ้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 ดูพี่ใจเย็นดูพี่โอ้ โอ้โอ้ ก็ขอต้อนรับสู่ Nutty Share Everything นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม PUBG Mobile นะเออวันนี้เราจะมาเล่นในด่าน Livik อีกแล้วครับกับอีเวนต์อันใหม่เป็น Golden Palace มาฮะ เดินมาถึงแล้วก็เปิดวาร์ปไปก่อนเลยนี่ ยังไง ดูสิใครลงกี่คนเนี่ยโอ้โหสิบสี่คนเกินไปพ่อหนุ่ม เราต้องหาเหลี่ยมลงแบบเงียบๆก่อนเราจะไม่ลงในที่ใหญ่ๆครับโอ้โอ้โอ้ติดคือ ยังได้อยู่ฮะยังพอมีมาเปิดมาก็ เอ เค กันเลยไม่ใช่ เอ เค ครับพี่น้อง เอ เค นะ นี่เดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวเอ่อจริงๆต้องเป็นอูซี่เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย มาฮะ จังหวะนี้ มีใครเข้ามาหรือเปล่า โอ้โหข้างนอกคือยิงกันแบบปักปุกปักปุกปักเหมือนไม่เคยเล่นเกมยิงปืนมาก่อนนะครับไหนนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว มาก็มา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม็กหมดแม็กหมดโอ้โอ้โอ้ แล้วเจ๊มาก็มาดิไอ้น้องยังไงไอ้น้อง เดี๋ยวนะรอรอเดี๋ยวรอเขาเข้ามานะเขาน่าจะเข้ามาไม่รู้โดดก่อนนี่โดดมาเป็นนี่ไงมิชัยบัญชาไม่ใช่อินทรีแดงไม่ใช่ ศูนย์เจ็ดนี่ไงเก็บหนึ่งศพไปละ ต่อไปฮะต้องทำการปาระเบิดควันเพื่อพรางตัวฮะเขาเรียกว่าวิชาลับคาถาลับของนินจาคิริงาคุเระว่าไปนั่น บอกเลยว่าควันฟุ้งเงี้ยเราได้เปรียบ เขาเรียกว่าเปิดอัตลักษณ์การทำงานของรุ่นที่หก ใน One for All เออดูหนังเยอะ มีคนมา ข้างหน้าเรานะเหมือนจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า น่าจะข้างบนนะเพราะว่าเขาเสียงมาข้างบนอะ ยัดก่อนหนึ่งลูก แต่น่าจะน่าจะพ้นไม่ข้างล่างก็ข้างบนแต่ว่าน่าจะข้างบน นั่นไงว่าแล้ว เขายังไม่เห็นเรานะ มาแล้วโดดยิงยิงลูดลูดลูดอยู่ไหนนี่ไง โดดมาอย่างนี้โธ่ เหมือนจะมีคนเดินอีกแล้วนะตรงนี้ นี่ฮะเราเน้นอูซี่อูซี่อย่างเดียวผมอะ อูซี่กับ m4 คนข้างหน้ามีคน มาละนี่โอ้โอ้โอ้ได้อยู่นะ แต่ว่าเราเล็งโดนหัวเขาไงมันเลยได้ง่าย คือจังหวะนี้ทุกคนควรจะ เข้ามาแบบ เมื่อกี้แหละแล้วก็ตั้งจอให้มันตรงหัวเขาไว้ตั้งเป้าอะ มาฮะนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวถึงแล้วถึงแล้วโดดก่อน ยืบใส่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ทำไมเขาใส่อะ โอ้โอ้พนมเจนพนมพนมโอ้ชึบชึบจงมองไม่เห็นกูฮึบชึบโอ้ โอ้แทบแตกดีนะมุมนี้ได้อยู่ฮะ แต่จากการคาดการณ์น่าเขาน่าจะตามเข้ามานะหรือเปล่าไม่รู้ หลบก่อน คือรู้สึกเหมือนจะมีมากกว่าหนึ่งคนอะ ต้องเข้าไปใน Golden Palace อืม Golden Palace ไม่มีคน เอ้ยเราเดี๋ยวเราอาจจะดูเชิงไปก่อนนะว่าเขาจะบุกหรือไม่บุก จากสองน่าจะมีอย่างต่ำสามเมื่อกี้สามตัวนี่แหละ แล้วก็มี เอ่อที่อื่นอีกไม่รู้ว่าใช่พวกเดียวกันหรือเปล่า อ่าอ่าจังหวะนี้ครับเช็คก่อน นี่ไง เฮ้ยโอ้โหวืดหนึ่ง ไง นี่ไงนี่ไง หลบโอ้อะไรอ่ะเก็บของเฉยโอ้ย มือลั่น นี่ไงน้องนอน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  เออ เอดับครับ ยังไง นี่ไงโอ้โหไม่แตกได้ไงไม่โดนหัวเหรอ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้หมอบโอ้โหจังหวะ ซิทคอมเกิน นี่ไงเออ โอ้โห ซิทคอมเกินจะยิงกดหลบจะหลบกดยิงว่าซาน มาอีกตัวหนึ่งเสื้อแดงโอ้โหเล็งหัวยากเกิน เออโยกโยกโยกเหรอโยกไปมาเหรอ เอ้ยเอาเสื้อแดงไปไหนอะ ทำไมเป็นคนเนี้ยเออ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  เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม เหมือนจะมาช่วยเพื่อนหรือเปล่า เดี๋ยวโอ้โอ้นี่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 ไงนี่ไงเออเออ เรดดอทก็มาดิครับ ต้องรัวก่อนเอาคูณหกใส่ก่อน โอ้ไม่ไหวนี่ไงนี่ไงนิ่งกว่า โอ้โห เยอะเกินมาอีกแล้วอีกอีกตีหนึ่งอีกตีเสื้อแดงเสื้อแดงเมื่อกี้โอ้โหเสื้อแดงโอ้โหขอร้อง ไม่แตก จะบ้าตาย โอ้โอ้เอาใหม่เอาใหม่ อะไรกันครับเนี่ย รถหวอเข้ามาเฉย ใครเป็นไรเนี่ย นี่ไงเอดับ เอดับมาเรียกรับเหรอ เผื่อซ้ายเพื่อหวังผลเผื่อซ้ายเพื่อหวังผล ไงอะ เอาไหม คือจังหวะนี้มุมเราได้เปรียบมากทุกคนเล่นง่าย คือด้วยความที่วงวงเขาบีบมาหาเราแล้วเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วงบีบมาหาฮะ วงบีบมาหาเราแล้วก็เรามุมมีกำแพงบัง คือเรายืนยิง ยืนยิง ยืนยิง แล้วก็หลบได้ คือแบบ มุมค่อนข้างจะได้เปรียบเลยเล่นง่ายมาอีกแล้วตัวหนึ่งโอ้ย ไงพ่อหนุ่ม หลบหลังหิน ตายนะ ไม่ออกมาตายนะ จุกเหรอ จุกเหรอ โอ้โหโอ้ย โอ้โห อะไรวะ เอ ดับเบิลยู ไม่ดีเลย ปืนยิงไม่ดีเลย ว่าไปเรื่อย เออ มาช่วยเพื่อน มาช่วยเพื่อน ไปฮะ เหลืออีก โอ้โห กี่คนเนี่ย สิบห้าคน ไปก่อน ไปก่อน คือแบบว่า ต้องออกมาเก็บของ แล้วต้องรีบเข้าวงใหม่ เพราะว่าเราก็เก็บมาเยอะพอสมควรแล้ว อืม เอาละฮะ คูณสามบอกเลย ร้อง มีร้อง ถ้าเกิดผมได้อักติดคูณสามนะ ร้องแน่นอน เออ อยากจะบอกว่าตรง Golden Palace มันไม่ค่อยมีแม็กเทพให้นะทุกคน เพราะว่าของแต่งอะไรมันจะอยู่ข้างล่าง ข้างบนจะเป็นของแบบไอเทมอย่างเดียว โอ้ย ข้างหน้าเหมือนมีคนยิงกัน หมอบ หมอบก่อน นี่นี่นี่โอ้โอ้ติด โอ้โห อะไรเนี่ย ต้นไม้บัง นี่นี่ไงคูณสาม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 เออ หลม วงก็บีบ ก็มาดีครับ กลัวที่ไหนอะ โอ้ อุด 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 โอ้ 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 อุดขวางนะครับ เอ้ย เห็นคนว่ะ วิ่งอยู่เหรอ เดี๋ยว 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 นี่ไง นี่ นี่ นี่ไง ไปไหน ไปไหน นี่ไง ซ้ำให้แตกก่อน ซ้ำให้แตก เออ เออ ไปฮะ โอ้โห เลยสิบสามคนเยอะเกินพ่อหนุ่ม จะนัวอะไรขนาดนั้นนะ เหมือนผมเห็นคนนึง นี่ไง นี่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 โอ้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 เออ มาดิวะ ไปฮะ เอาออกมาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ โอ้ยิงกันนัวเกิน เราต้องปาระเบิดควันพรางตาไงให้คิดว่า เอ้ย มันอยู่มุมนั้นนะเห็นปะ มันเป็นสูตรสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่เข้ามาดูนะ อยากจะให้ เออ บอกเอาเทคนิคไปใช้บ้างอะไรบ้าง เหลือสี่คน ใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เอ้นี่ฮะ เราต้องแบบว่าเนียนๆไปก่อน ทำแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออเออ ซ้ายไม่น่าจะมีแล้วนะ หรืออาจจะเห็นตัวหนึ่ง แต่ผมว่าไม่น่ามีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย อะไรครับเนี่ย อ้าวแล้ววะเรือสองวะ โดนโซนหนึ่งวะ อ้าวหนึ่งหนึ่งดิมาดิ อยู่ไหนอะ ฮะ เฮ้ย ฮัลโหลอยู่ไหนกันนะ เอ๊ะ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  เอ๊ะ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 ไงโทษทีน้องพี่มันเร็วกว่า เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
We're the best.
subscribe ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
Uh. Yeah. Uh.